พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ AceForce ภาค สอง เกมนี้เป็นเกมแนว Tactical Shooter ห้า วี ห้า นะครับ แบ่งฝ่ายกันโจมตีและป้องกันนะครับ ลักษณะการเล่นก็คล้าย Counter Strike และก็ Valorant เลยครับผม เผื่อใครไม่เคยเล่นก็จะสรุปให้ฟังแล้วกันว่ามันจะแบ่งเป็น สอง ฝ่ายเนาะ ฝ่ายหนึ่งก็จะมีหน้าที่เอาระเบิดไปวาง อีกฝ่ายหนึ่งก็มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เขามาวางระเบิด และการเล่นจะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ ต้องรอให้มีการแพ้ชนะกันก่อนเนาะถึงจะเล่นรอบต่อไปได้ครับ ไม่ใช่ตายปุ๊บเกิดปั๊บอะไรแบบนั้นและก่อนจะเริ่มแต่ละรอบก็จะมีของให้เราซื้อด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนเครื่องป้องกัน skill ต่างๆของตัวละครอะไรแบบนี้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ตัวละครให้เราเลือกใช้งานครับ แบ่งเป็นตัวฟรี ห้า ตัว และก็ต้องไปเล่นเพื่อสะสมแต้มหรือเติมเงินซื้อมาอีก ห้า ตัว ส่วนโหมดการเล่นในปัจจุบันจะมี สาม โหมดครับ โหมดแรกก็ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นั่นแหละครับ โหมดที่ สอง ก็เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าโหมดที่สองเนี่ยมันเล่นแค่ชนะ สาม รอบพอ ถ้าเป็นโหมดแรกเนี่ยจะต้องชนะทั้งหมด เก้า รอบนะครับผม ส่วนโหมดสุดท้าย Free for All อันนี้ยิงกันมั่วซั่วได้เลย ใครได้ สามสิบ kill ก่อนก็ชนะไป โอเค เริ่มต้นมาผมได้เป็นฝ่ายป้องกันก่อนนะครับผม ไหนดูซิซื้ออะไรดีเออช่วงแรกไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยจริงๆก็กด recommend เลยก็ได้นะ ตัวเกมเขาก็จะซื้อให้อัตโนมัตินะครับ และในแต่ละรอบการเล่นเนี่ยมีเวลาให้เราซื้อของตั้ง สามสิบ วินาทีแน่ ถ้าเห็นผมตัดฉากไปไปมาๆก็ไม่ต้องตกใจนะมันรอนาน เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เอาดิ <laughs> ยืนแลกกันอย่างนี้เลย โอ้โหไอ้นี่มันเดินมาโยกยิงแบบนี้ รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้ตัวเกมซื้อของให้นะครับผม เอ๊ะกูระเบิด ทันไหมเนี่ย เฮ้ย มีศัตรูมา ทันไหมโอ้ยไม่ทันว่ะ คือมันมีบอกเนาะศัตรูมาเอาเร็วแก้เร็วแก้เร็ว ทันไหมทันไหม นี่ไงผมแก้ไปแล้วก่อนหน้านี้ไงสองศูนย์หนึ่งเก้าโอเค รอบนี้ชนะไปครับ มันไม่ต้องกู้ใหม่หมดเหมือน Counter Strike อะไรอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ผมออกกลางแมปเลย ส่งตัวล่อไป เฮ้ย ไม่ต้องล่อแล้วมั้ง อ้าว อันนี้เขาไม่เล่นเว้ย อยู่ดีๆมายืนเฉยๆ
Enemy planting E M P.
โอเค ผมยิงตัวกับตัวเขาไม่เก่งก็ต้องคอยหลอยแบบเนี้ย
Say hello to my big
เหมือนเจอแล้ว เหมือนเจอแล้วด้านขวา มันยิงใครอยู่ไม่รู้ เพื่อนเรากำลังไปตุ๋ยพอดี มันอยู่ตรงนี้เพื่อน โอ้โห ไม่ไหวว่ามันสามตัว เร็ว โอ้โห นี่ โอ้โห triple kill โอ้โห อันนี้เขาใช้ skill ไง เป็น rocket launcher ยืนอัดๆกันแบบนี้สบายเลย ชนะแล้วพี่ใจเย็น แหม รอบนี้ปืนอะไรเนี่ย โอเค ต้องเช็คปืนทุกครั้งเลยผมอะมีรอบหนึ่งซื้อปืนอะไรมาก็ไม่รู้ มันยิงรัวไม่ได้ โอ้โห นึกว่าปืนขัดลำกล้อง เรียบร้อย หันมาไม่ทันหรอก เล่นในมือถืออะ <laughs> หันยากผมรู้ โอเค skill ของผมเป็น skill ดูดไง เฮ้ย มันปาระเบิดเป็นกรรมยิงไม่ทัน intel ไป โอ้โห โดนซ้อนฝั่งนู้น โอเค เฮ้ย ข้างหลังมาแล้ว โอเค เฮ้ย เจอ เฮ้ย อ้าว ปาดมั่วๆตายเฉย อีกตัวหนึ่ง อ้าว กำลังงงอยู่เลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเดินอ่ะ มันไม่ได้แหลกนะ ผมเดินไปโชว์ศัตรู ศัตรูมาล่องหนอยู่ เวรกรรมสุดๆ คราวนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับผม สูสีมากเลยครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต้องมารอติดตามนะจ๊ะ อ้าว เราได้ระเบิดว่ะ ระเบิดนี้จะเป็นใครเก็บก็ได้เนาะ ไม่มีคนว่ะ วางเลยแล้วกัน สองฝั่งนี้ดู โอ้ มันไปอยู่ บี กันหมดเลย ยังใช้ปืนพกกันอยู่ยิงกันยาก โอเค เฮ้ยเฮ้ยด้านขวาไม่ทันว่ะ เขาเลยอีกสองคนน่ะ โห เริ่มต้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่รอบนี้ ทันไหม ไม่ทัน แม่นิดเดียว นิดเดียว และไม่รู้เป็นไรแมตช์นี้ ผมต้องเป็นคนถือระเบิดทุกทีเลย ไม่มีใครเก็บระเบิดเลย อยู่ เอ กันหมด ตัว วางก่อนแล้วกัน จริงครับ อยู่ เอ กันหมด
A few moments later.
โอเค ชนะแล้ว เป็นการวางระเบิดสมบูรณ์แบบ <laughs> แล้วผมก็ไม่หนีด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองวัดดวงกับมันดูอีกว่าคราวนี้มันจะมา บี ไหม ผมจะมา บี เรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะส่งคนมาคุ้มกัน วางระเบิดก่อนแล้วกัน อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี้ครับไม่ไกลมาก เหมือนเขาจะไม่กู้ระเบิดแฮะ ไปมาละ เดี๋ยวมันตีเลย เฮ้ย กูเวรกรรมผมกำลังใช้ ulti ไงคนนี้เขาล่องหนได้ผมโดนคนเมื่อกี้ฆ่าตายหลายรอบแล้ว ทันไหมรอลุ้นกัน ทันครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว ผมยังคงมาบีอยู่เหมือนเดิมครับรอบสุดท้ายไม่เข็ด โอเคศัตรูเหลือตัวสุดท้ายแล้วคือพวกเราเขาไปจัดการศัตรูได้ครับสองตัวเหลือศัตรูตัวเดียวแล้วเราก็วางระเบิดแล้ว แต่แก้ไหม โอ้ผมโดนยิงเวรกรรมแต่คงแก้ไม่ทันละมั้ง โอเค ชนะแบบหืดขึ้นคอครับใช้เวลาเล่นเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคือมันสูสีกันมากเลยครับระหว่างทีมรุกกับทีมรับเนาะดูดิชนะไปด้วยคะแนนเก้าต่อแปดอะ ส่วนตอนจบก็จะมีการสรุปด้วยนะครับว่าใครเป็น เอ็ม วี พี ครับทำมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนผลการลบนะครับฆ่าไปสิบห้าตายสิบสี่ assist สี่นะครับแต่วางระเบิดไปหกเป็นไงล่ะนี่คือบอกเลยว่าทีมผมเนี่ยชนะเพราะผมพูดอย่างนี้ได้เลยนะ <laughs> ส่วนโหมด Free for All เนี่ยก็สนุกดีเหมือนกันนะยิงกันอย่างเดียวใช้ปืนอย่างเดียวนะครับไม่มีการใช้ skill ใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดเราตายแล้วเขาก็จะให้เราซื้อปืนแป๊บหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราตายอีกไม่เป็นไรนะคือปืนมันจะไม่หลุดออกจากมือครับทำให้โหมดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการลองปืนเป็นอย่างยิ่งเลยครับผมลองแบบจริงๆอ่ะไม่ได้เข้าห้องซ้อม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปดู skill ทุกตัวละครเลยกันละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับคนแรกครับน่าจะอ่านว่าลุงนะหรือหลงสักอย่างหนึ่งนี่แหละท่าแรกนะครับจะเป็น Intel ครับสวมแว่นนะครับจะทำให้มองเห็นศัตรูถึงแม้ว่าจะอยู่ในระเบิดควันก็มองเห็นนะครับส่วนท่าที่สองเป็นระเบิดนะครับและทำให้ศัตรู stun นั่นเองนะครับผมเป็นวงกว้างเลยส่วน skill สุดท้ายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนปืนครับผมปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่สามารถเดินไปยิงไปได้นะครับถ้าเป็นปืนอื่นๆที่มีให้ในเกมนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถยิงได้แม่นขนาดนี้ในขณะเคลื่อนที่เนาะและในระหว่างที่เราถือปืนนี้ครับเราสามารถที่จะกดที่เดิมก็ได้ครับมันจะเป็นการ dash นั่นเองครับผมทีนี้เรามาดูน้องไอดันกันบ้างดีกว่า skill แรกจะเป็นการขว้างระเบิดไปนะครับและ heal ให้เราได้ด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเจ้าระเบิดเนี้ยมันก็สร้างความเสียหายให้ศัตรูด้วยนะครับผมส่วน skill ที่สองเป็นการกาง barrier หรือว่าบล็อกนั่นเองครับทำลายได้ด้วยนะศัตรูยิงไอ้นี่เข้าไปเยอะๆก็สามารถทำลายได้ถ้าเรายิงเองก็ทำลายได้เหมือนกัน ส่วน skill ultimate เนี่ยจะเป็นการสร้างพลังงานแบบนี้ครับแล้วมอบให้เพื่อนได้ครับระหว่างนี้นะฮะเพื่อนตายก็จะถูกชุบชีวิตกลับคืนมาได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการ rollback กันละกันนะครับ คนต่อไป Lawrence skill แรกของเขาคือการปาระเบิดควันนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี skill สแกนก็สามารถมองเห็นศัตรูที่อยู่ด้านในได้เหมือนกันเนาะส่วนนั้นต่อมาเป็น immune ครับทำให้เราเป็นอมตะชั่วครู่หนึ่งครับโดนยิงไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ท่าสุดท้าย Near Sight ครับท่านี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยเหมือนกับโดนเซ็นเซอร์ครับดูที่หัวเห็นไหมครับเขาก็จะมองเราไม่ค่อยเห็นใน minimap ก็จะเบลอไปหมด คนต่อมาซากุระ skill แรกจะเป็นการมอบโล่ให้กับเป้าหมายนั่นเองครับ แต่เป้าหมายเต็มก็มอบโล่ให้เขาไม่ได้เนาะ ส่วน skill ที่ สอง เป็นการปาระเบิดควันครับ แต่เราสามารถเลือกจุดได้ว่าจะปาตรงไหนครับ กด confirm ปั๊บรอแป๊บหนึ่งระเบิดควันก็มาแล้ว เป็นไง โอ้โห อันนี้คือแบบเป็นสายสนับสนุนที่แท้ true เลย แต่ว่า skill ultimate นะครับ จะเป็นการโจมตีนะครับ ก็คือจะเรียกเหมือนกับเป็น missile ลงใส่หัวแทนอะไรแบบเนี้ย เออ ผมว่าจริงๆผมเล่นซากุระก็ได้นะเนี่ย เพราะผมยิงไม่แม่นเนาะ ใช้วิธีนี้เอาก็ได้ คนต่อไปเทสไซ skill แรกจะเป็นการปาระเบิดแฟลชนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดโดนเข้าแล้วแสงจะจ้าแบบนี้ครับ ส่วน skill ที่ สอง เป็นการพุ่งแค่นี้แหละนะครับ เอาไว้หลบหลีกเนาะ ส่วน skill สุดท้ายเป็นระเบิดแฟลชเหมือนกันครับ แต่ว่ามีความสามารถในเรื่องของ teleport ครับเอาผมปาไปก่อน โอเคเนี่ยเห็นไหมเรากดอีกครั้งหนึ่งเพื่อ teleport ลงตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูอ่ะมันแฟลชมันโดนเรียบร้อยแล้วไง เราก็พุ่งไปไล่ฆ่าปับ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 ได้เลย แบบนี้เป็นต้นนะครับผม คนต่อมาอาเปปตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเล่นให้ท่านผู้ชมดูนั่นแหละครับ ก็เป็นตัวที่คอยสอดส่องสแกนได้นะครับผม แล้วก็ท่าที่สองเนี่ยจะเป็นการปาระเบิดไปนั่นเองครับ แต่กว่าจะระเบิดก็พักหนึ่งเหมือนกันนะ โดนไหมเนี่ย เออโดนนะครับ แตกไปหนึ่งเลย ส่วนท่า ulti เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ black hole ครับ ดูดศัตรูเข้าใจกลางได้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูดเสร็จปั๊บเนี่ยปาระเบิดตามไปก็ได้หรือจะยิงก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ combo ใคร combo มัน คนต่อมาน้องเฟย เมื่อกี้เอาแอนิเมชันให้ดูไง แต่อันเนี้ยเป็นของจริงนะครับผมอ่ะก็สามารถวางป้อมได้นะ ป้อมมันเจอศัตรูเดี๋ยวมันก็จะยิงเองแบบนี้ครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ยิงรัวมากเห็นไหม ก็ช่วยทุ่นแรงได้เหมือนกันนะครับ ส่วนท่าที่ สอง ก็เป็นการวางกับดักเลเซอร์เนาะ นี่ไงมัน trick เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้นี่ก็จะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับอ่ะแล้วออกไปไม่ได้ด้วยนะ เหมือนมันตึงแล้วอ่ะ มันก็จะออกไปจากอาณาเขตตรงนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนท่าสุดท้ายนะครับคือ disrupt นะครับทำให้คนที่อยู่แถวนี้เนี่ยมองไม่เห็น ซึ่งมันจะมีสัญลักษณ์บอกที่หัวศัตรูเลยครับว่าตัวไหนได้รับผลของ skill นี้ไปแล้ว คนต่อมาแอนเน่ skill แรกจะเป็นการขว้างระเบิดนะครับ ระเบิดรอบหนึ่งเสร็จปั๊บมีอีก สี่ ลูกวิ่งใส่ศัตรูด้วยครับ ค่อนข้างดีเลยครับ ส่วน skill ที่สองเหรอ ระเบิดแฟลชนั่นเองจ้า แต่อันนี้แสงสีชมพู แล้วรู้สึกว่านานกว่าสีม่วงเมื่อกี้ด้วยเนาะ แล้วก็อันสุดท้าย Rocket Launcher นั่นเองครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลย คนต่อมา Spectre skill แรกจะเป็นการปล่อย smoke นั่นเองครับนะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเนาะยกเว้นว่าใครมีคำสั่งสแกนก็จะมองเห็นนะครับ ต่อไป Invisible คือล่องหนนั่นเองนะครับ แต่ว่าล่องหนได้แป๊บเดียวเองอะ ส่วน skill สุดท้ายครับ เป็นการส่องนะครับว่าแถวนี้เนี่ยมีใครอยู่ในแผนที่บ้างนั่นเองครับ และคนสุดท้ายเลวิสท่าแรกจะเป็นการยิงระเบิดแฟลชแต่ว่าจะไม่เหมือนกับคนที่ผ่านมาเลย คืออันเนี้ยเราปล่อยไปเสร็จปั๊บ เราจะให้มันทำงานตอนไหนก็ค่อยกดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งระยะการแฟลชนี่มันไกลเหมือนกันนะ ค่อนข้างไกลเลยนะฮะ ส่วนท่าที่ สอง เป็น Intel ครับ ก็จะส่องดูว่าข้างหน้าเนี่ยมีใครบ้างนั่นเองครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าลงเล็กน้อยด้วยเนาะ และ skill สุดท้ายก็คือการปล่อยโดรนนั่นเองครับ จะเป็นโดรนติดตามนะครับผม ใครโดนไปก็จะ stun ช้าลงกว่าเดิมเยอะแบบเยอะมาก พอเล่นจบแล้วนะครับ ลองดูด้านซ้ายครับ มันจะมีคำสั่ง mission เห็นไหมครับ เออ นั่นแหละ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกภารกิจรายวันเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แนะนำว่าให้ทำให้ครบทุกวันนะครับ จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี กับได้รับแต้มมาเนาะ ซึ่งแต้มก็เอาไปซื้อพวกตัวละครใหม่ๆนั่นเองครับ ก็คือให้ไปที่เมนูด้านซ้ายนั่นแหละ แล้วก็เมนูแรกสุดเลยก็คือ Ace นั่นเองครับส่วนตัวละครที่ผมจะซื้อเป็นคนแรกคือน้องเฟรย์ครับ เนื่องจากว่าผมอะยิงไม่ค่อยแม่นไงงั้นก็ซื้อเลยกันละกันเนาะ จะเห็นว่าใช้ สองพันหกร้อย แต้มหัวใจนะครับ อันนี้เล่นประมาณสัก สองสาม แมตช์ก็ได้แหละครับ ส่วนใครที่ขี้เกียจรอก็ซื้อได้นะ อันนี้คือเติมเงินเนาะ งั้นผมก็ซื้อไว้เลยกันละกัน และในที่สุดผมก็ได้น้องเฟรย์มาจนได้ครับ ขอบอกเลยว่างานดีสุดๆส่วนอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ไปดูไว้คือ Battle Pass กับ Event นะครับ คือ Battle Pass อันนี้ก็น่าจะรู้กันเนาะ มันจะเอาไว้ใช้ในการรับของฟรีนั่นเองนะครับผม ส่วนคนที่เติมเงินก็จะได้รับของมากกว่าปกติ ส่วนใน Event เนี่ยก็จะแจกของเหมือนกันครับ แต่ว่าจะแจกเป็นพวกสติกเกอร์ต่างๆ เป็นลายอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราได้ของได้อะไรพวกนี้มาแล้วเนี่ย เราก็กลับเข้าไปที่เมนูได้ครับ แล้วไปที่คำสั่ง Collection อ่ะ ในเนี้ยมันก็จะมีพวก skin ปืนต่างๆให้เปลี่ยน แล้วก็สเปรย์ด้วยนะครับนะ เวลาฆ่าใครเสร็จอยากฉีดสเปรย์ก็ทำได้ใช่ไหมเกมนี้นะครับ แล้วก็จะมีอวตารด้วยก็คือเป็นภาพประกอบ ไอ ดี ของเรานั่นเอง เวลาที่คนอื่น add มาหรือว่าเห็นกันในการต่อสู้อะไรเงี้ยก็จะเป็นโลโก้นี้เนาะ frame ก็คือเป็นกรอบของรูปเราอีกทีหนึ่งเนาะ title ก็คือจะเป็นฉายานั่นเองครับ ส่วนร้านค้าที่ขายของในตอนนี้ก็จะมีแค่เรื่องของ skin ปืนเท่านั้นครับ และก็ไม่ได้มีเรื่องของการอัปเกรดทำให้ตัวเองเก่งขึ้นแต่อย่างใดนะครับ และก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่ากันหน่อยดีกว่าครับ คือผมจะบอกว่ามันก็จะเหมือนแนว เอฟ พี เอส ทั่วไปในมือถือนั่นแหละ จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เอาที่ผมปรับกันละกันเนาะ คือผมจะไปดูที่ sensitivity ก่อน เนื่องจากว่าตัวเกมเขาปรับระดับ medium มาให้ แล้วผมรู้สึกว่าค่อนข้างช้า ก็เลยเปลี่ยนเป็น high ครับ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป็น very high ด้วยซ้ำเวลาโดนยิงอะไรเงี้ยจะได้หันไปทันอะไรอย่างนี้ และเกมเนี้ยรองรับ gyro ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ถนัดในการเล่น gyro เท่านั้นเองครับ ก็เลยปิดเอาไว้ส่วนการตั้งค่า Layout ต่างๆ ก็ทำได้อิสระเลยนะครับ มันจะมีคำสั่ง Customize ให้เราเลือกเลย ใครจะเอาอะไรไปไว้ตรงไหนปุ่มใหญ่อะไรทำได้หมดที่นี่ ส่วนอื่นๆที่ปรับได้ก็จะมีพวกสีของเป้าด้วยนะ เผื่อใครไม่ถนัดสีขาวเงี้ย เออ สีเขียวเป็นของ Counter Strike ใช่ป่ะ แต่ในความเป็นจริงมันก็เปลี่ยนได้หมดนี่หว่า ก็ลองดูกันละกันครับ แม้กระทั่ง Red Dot อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้เนาะ Minimap นะครับ อันนี้ที่ผมชอบเลยคือ ถ้าเกิดเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ เราสามารถขยายรูปภาพตัวละครที่อยู่ใน Minimap ได้ครับอันต่อมา usability นะครับ อันนี้คือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์และเช่นยิงไปแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์จะเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเอฟเฟกต์สีจะเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนแล้วก็ดูได้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยศัตรูเนี่ยเราจะให้ย้อมเป็นสีอะไร อันนี้คือสีม่วงใช่ไหมอันนี้สีเหลืองใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนตัวผมคิดว่าสีแดงน่าจะดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เวลาตายครับ แอนิเมชันจะเป็นยังไง เป็นศพอย่างนี้ เป็น disc เป็นกล่องหรือว่าจะเป็น marker แบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนกราฟิกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะ แล้วก็ปรับได้แค่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ สูงกว่านี้ปรับไม่ได้แฮะมือถือผมมันไม่น่าจะไหว แต่ถ้าเกิดเราดูด้านขวาบนเนี่ยเขาจะมีบอกนะว่าถ้าปรับขนาดนี้แล้วเนี่ยยังเล่นไหวไหม ถ้าเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคเลย เครื่องผมผมปรับสุดได้ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสีเหลืองสีแดงอันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะ แล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะท่านผู้ชมดูด้านซ้าย มันสามารถสไลด์ขึ้นไปได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียงเกมนี้ก็ทำได้เนาะรวมไปถึงการพูดในเกมก็ทำได้นะ แต่ว่าผมอัดคลิปอยู่ไง มันไม่สะดวกในการพูดอะเนาะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ recommend นะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราซื้อของอัตโนมัติจำได้ใช่ไหมครับ เราสามารถมาตั้งค่าได้ที่นี่ด้วยว่าเราจะให้เกมเนี่ยมันแนะนำปืนอะไรให้เรา อย่างเช่น ปืน เอ็ม สี่ หนึ่งหก ผมอาจจะไม่ถนัด ผมก็รีมูฟไป ไปใช้อาก้าแทนอะไรเงี้ย ก็กด add เข้ามา เห็นไหม คือเรามาปรับตรงนี้ได้ก่อนที่จะเล่นนั่นเองครับ ส่วนนั้นต่อมาก็คือภาษาเนาะ ซึ่งผมเช็คมาให้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแค่จีนกับอังกฤษครับผม ส่วนเสียงพากย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่อยากเล่น Valorant Mobile โหลดเกมนี้ไปเล่นฆ่าเวลาก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ตัวจริงจะมาเมื่อไหร่อะเนาะ